ต้นข้าว ต้นข้าว มี ต้นข้าว
ใน
ใจ
ท้องนา
โน ดา
มากมาย
ความไป ข้าว เตี๋ยวข้าวเตี๋ยวอาจจะ กิน ข้าวเตี๋ยว หมู ปิ้ง
หมูปิ้ง
หมูปิ้ง
ตอนเช้า
ตอนหนาว
ข้าวหลาม
ข้าวหลาม ข้าวหลาม มี
ลุง
นุ่น มา ขาย ข้าว หลาม ปู
หน้าบ้าน
สามบ้าน
หน้าบ้าน
สามบ้าน เอาต้ม
มัด
มัด ข้าวต้มมัด ยาย
ทำ
ทำ ข้าว ต้ม พัน
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด ไป ขาย ที่
ตลาด
ตลาด
หม้อ
มา
หุงข้าว
มาหุงข้าว มาหุงข้าว
หม้อ
มา
หุง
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 ข้าว
ข้าว มา
ทำ
ทำ มา หุง ข้าว
พัง
ปัน